สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ พบกันในช่อง YouTube ของคริสตจักร AMEN NONG SAENG ผมอาจารย์กิติศักดิ์นันทศิริรัตน์ วันนี้ผมอ่านข้อพระคัมภีร์และอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับ อยู่ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่ 1 ข้อที่ 21 พระธรรมฟิลิปปีบทที่ 1 ข้อที่ 21 ได้กล่าวไว้ว่าเพราะสำหรับข้าพเจ้าการมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์ และการตายก็ได้กำไร ข้อ 22 ต่อไปวรรคแรกก็ถ้ายังมีชีวิตอยู่ในกายนี้ต่อไปก็หมายความว่าข้าพเจ้าจะทำงานอย่างเกิดผล พี่น้องครับวันนี้ พี่น้องจะสังเกตเห็นหลายท่าน ได้เดินทางออกไปพักผ่อน ได้เดินทางออกไป ทำในสิ่งต่างๆ เพื่อเป็นความสุขของตัวเอง พี่น้องครับพระธรรมในข้อนี้ ทำให้เราเห็นว่า ผู้ที่อยู่ในโลกนี้ที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้านั้น พี่น้องครับ เขาขนขวายหาความสุข ขนขวายหาความต้องการของตัวเอง ขนขวาย ในสิ่งที่ตัวเองต้องการไม่ว่าจะเป็นเงินทอง อำนาจเกียรติยศบารมีชื่อเสียง ความสนุกสนาน แต่ในพระธรรมข้อนี้ ท่านอาจารย์เปาโลได้อธิบายไว้ว่าคุณค่าที่เป็นนิรันดร์ อยู่ที่เรา บอกเรื่องราวของพระคริสต์ บอกเรื่องราวของ พระเยซูคริสต์เจ้า ว่าพระองค์มาเพื่อพวกเราทั้งหลายทุกคนนะครับความมุ่งหมาย อย่างแรงกล้าของอาจารย์เปาโลได้พูดถึง เรื่องพระคริสต์ ถึงได้มีพระธรรมบทนี้ขึ้นมาว่าการมีชีวิตอยู่ ก็เพื่อพระคริสต์ แม้ตายไปก็ได้กำไร แล้วพี่น้องล่ะครับ มีชีวิตอยู่ เพื่อพระคริสต์ ที่พระองค์ ยอมสละชีวิต ยอมหลั่งเลือด ยอมเจ็บปวด แทนพวกเราที่อยู่ พระองค์ยอมถูกถากถาง พระองค์ยอมเจ็บปวดทุกอย่าง เพื่อให้เรานั้นพ้นจากความทุกข์ แล้วเรามีชีวิตอยู่ เพื่อพระองค์หรือเปล่า อย่าให้ความสนุกสนาน อย่าให้สิ่งต่างๆในโลกนี้ มาทำให้ชีวิตของเรานั้น ไม่มีคุณค่าเหมือนกับที่พระองค์ทรงให้คุณค่าไว้กับเรา อยู่เพื่อพระคริสต์ ตายก็ได้กำไร พี่น้องครับ ในเวลานี้ ผู้ที่ต้องการความรอดมีมากมาย ผู้ที่ต้องการชีวิตนิรันดร์แท้ มีอีกเยอะ อยากหนุนใจพี่น้องครับร่วมกัน ช่วยกัน ที่จะ ทำให้ทุกคนนั้น ได้รู้จักพระเจ้าเที่ยงแท้ ได้รู้จักกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่จะเป็นองค์ผู้เดียว ที่จะทำให้เรานั้นมีชีวิตนิรันดร์ได้ ในวันนี้ ผมหนุนใจพี่น้องครับ ให้ชีวิตที่เราอยู่นั้นมีค่า สมกับที่พระองค์ ทรงตั้งเราให้มีคุณค่าไว้ เพื่องานของพระองค์ พระองค์ให้เรามีคุณค่าพระองค์มองเห็นเรามีคุณค่าพระองค์เห็นเรามีค่ามากที่สุด พระองค์จึงเลือกและเรียกเราเพื่อที่จะทำงานร่วมกับพระองค์ในโลกนี้ อย่าให้ชีวิตในโลกนี้ เบียดบัง ชีวิตที่พระองค์มีพระประสงค์ให้กับเรา หลุดลอยไป ให้ชีวิตที่เหลืออยู่ของเรานั้น ทำงานเพื่อพระองค์ ตอบแทนพระองค์ที่พระองค์ทรงสละชีวิต เพื่อเราทั้งหลาย พระองค์ ยอมตายแทนเรา เพื่อเรา ยอมตายแทนเราเพื่อให้เรานั้น พ้นจากความทุกข์ทรมาน ยอมตายแทนเราเพื่อให้เรานั้นมั่งมี AMEN ไหมครับในเช้าวันนี้ในบ่ายวันนี้นะครับ ขออวยพรให้พี่น้อง มีกำไร ที่มีชีวิตอยู่ ในโลกนี้ แม้ว่าตายก็ยังมีกำไร แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้ผมอาจารย์กิติศักดิ์นันทศิริรัตน์ศิษยาภิบาลคริสตจักร AMEN NONG SAENG ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน ที่จะได้รับพระพรที่จะได้รับกำลังที่จะได้รับสติปัญญาใหม่ที่มาจากพระองค์และพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปวันนี้ผมไปก่อนครับขอพระเจ้าอวยพรครับ